แล้วนะเมื่อกี้นี้เหมือนศิลาทับหญ้าฟุ้งซ่านแล้วก็พุทโธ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 สงบไปเดี๋ยวหนึ่งพอเผลอกลับมาฟุ้งซ่านใหม่แต่ไอ้ที่ไม่ใช่มันเป็นการเจียระไนด้วยปัญญาในมุมมองภายในของการที่มีสติสัมปชัญญะอย่างนี้เป็นต้นนะเกิดเห็นความเป็นโทษเป็นภัยแล้วก็เลยเบื่อหน่ายเรียกว่านิพพิทาญาณเบื่อโลกของความปรุงแต่งนะโยมไม่ใช่ว่าเบื่อความยากจนอยากได้ความร่ำรวยไม่ได้เบื่อแบบนั้น เมื่อเบื่อโลกของความปรุงแต่งแล้วมันอยากจะหาทางออกเห็นไหมหาทางจากออกโลกของความปรุงแต่งโลกของสมมุติที่ไร้สาระที่เข้ามาติดกับดักในเงื่อนไขที่มนุษย์สร้างขึ้นมานานแสนแล้วก็โลกตรงลงมาติดกับดักอยู่กับเขาด้วยเนี่ยมันไร้สาระทำไมจะออกจากโลกแบบนี้ได้ นะออกจากการที่จะต้องมาวนเวียนอยู่กับโลกของเดียวนี้ หาทางออกมันจะกลับเข้ามาพิจารณา หาทางออกเรียกว่าบุญยินตุกรรมมุตตายานหาทางออกกลับพิจารณาเรียกว่า ปฏิสังขายานเอ๊ะมันทำงานยังไงถึงติดกับดักมันอยู่ ปฏิสังขายานคือกลับมาพิจารณาว่าทั้งหมดนี้ มันเป็นการทำงานของขันธ์ห้าซึ่งมีร่างกายเป็นธาตุสี่มีอายตนะอันนี้ได้มาแล้วห้ามไม่ได้ที่จะต้องรับรู้เห็นไหม มีร่างกายต้องมีการรับรู้เรียกว่าวิญญาณรับรู้ก็ต้องรู้สึกเรียกว่าเวทนา รู้สึกแล้วก็ต้องจำเรียกว่าสัญญาห้ามไม่ได้จำแล้วต้องนำมาคิดเรียกว่าสังขารขันธ์ห้าเนี่ยมันทำงานตลอดเวลาห้ามมันไม่ได้เลย จะอยู่กับมันยังไง ในเมื่อบังคับมันไม่ได้แต่ถ้าไหลตามไปทำตามความคิดไปทำตามกิเลสไปก่อกรรมก็ต้องมาเสียใจในภายหลังต้องมาเศร้าหมองในภายหลังไม่เห็นไหมถ้าไหลตามก็เจ็บตัวขณะเดียวกันก็บังคับไม่ได้มันจะเกิดปัญญาชนิดเด่นขึ้นมาเนี่ย ปัญญาตัวนี้มันจะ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 เลือกทางแล้วว่าทั้งสองทางนี้ไม่สามารถพึ่งได้เลย บังคับไม่ได้ไหลตามก็เจ็บตัวจะพบทางสายกลาง ของปัญญานะเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณเห็นไหมคำว่าญาณแปลว่าปัญญาอันนี้ความเป็นกลางตัวนี้ไม่ได้เกิดจากการที่พุทโธพุทโธพุทโธหรือเพ่งเพ่งหรือข่มข่มเอาไว้แล้วแต่ว่ามีปัญญาเห็นความจริงว่าทั้งหมดมันบังคับไม่ได้มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไปยุ่งกับมันก็เจ็บตัวไปห้ามมันก็เจ็บตัวคือห้ามการทำงานของขันธ์ห้าห้ามไม่ได้แต่ถ้าไหลตามก็กระโจนไปสู่เรื่องไร้แก่นสารอย่างนี้นึกออกไหม มันจะเกิดปัญญาอีกตัวนี้ขึ้นมาญาณที่เก้า เวลาอะไรเกิดขึ้นนะเห็นว่าเป็นธรรมดาของสัจธรรม เป็นกฎของสัจจะที่ต้องเป็นอย่างนั้นต้องมีความเปลี่ยนแปลงทนอยู่กับที่ไม่ได้ สลายไปทุกขณะทุกขณะทุกขณะอย่างนี้เนอะเรียกว่า สัจจะนุโรมิกญาณอนุโลมตามกฎของสัจจะในปัญญาพอแก้วแตกรู้แล้ววันต้องแตกเห็นไหมมันจะไม่โกรธหรือว่าไม่น่าแตกเลยอย่างนี้ข้างในก็เช่นเดียวกันเนี่ยพอความจำมันโผล่มาอ้าว ในเมื่อมันมีข้อมูลมาก็ต้องจำสิดูไม่ได้ใจเป็นกลางฉันไม่น่าจำเลยไม่น่าคิดเลยอย่าไปทำอย่างนั้นกับมันนะเห็นไหมว่าต่างกันอย่างนี้นะหลวงพ่อแค่สุ่มตัวอย่างเล็กๆให้ดูเฉยๆในความแตกต่างระหว่างฌานกับญาณ ฌานมีผลมีลักษณะเป็นการเพ่งให้ผลเป็นความสงบในแต่ละระดับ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 ขึ้นไปส่วนญาณแปลว่าปัญญาแต่ว่าที่คนที่ถามปัญหา บางทีภาษาอาจจะลึกไปหน่อยหลวงพ่อพูดเรื่องพื้นๆให้คนทั่วๆไปได้สามารถนำไปใช้ได้กับชีวิตประจำวันนะ
ค่ะกราบกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะค่ะคำถามต่อไปนะเจ้าค่ะ ถ้าจิตอยู่เฉยๆโดยที่ไม่ได้คิดอกุศล จะให้จิตเกาะอยู่กับอะไร หรือให้จิตทำอย่างไรดีเพราะจิตชอบเผลออยู่เสมอจะทำอย่างไรไม่ให้เผลอตัวได้เจ้าค่ะ
นะเรื่องที่ตั้ง ที่ตั้งในเราแล้วก็วิหารธรรมนะอย่างสติปัฏฐานสี่พระเจ้าบอกเป็นวิหารธรรมและจำเป็น หลวงพ่อเน้นคำว่าจำเป็นแล้วก็ใช้เสียงด้วยนะใช้เสียงเน้นด้วยว่าจำเป็น คือจำเป็นต้องมีวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่จะอยู่แบบ อะไรอ่ะ จะอยู่แบบ หัวกระไส้ไปทางหนึ่งร่างกายอยู่ทางหนึ่งไม่ได้นะโยมต้องมีวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ใจไปอยู่ทางหนึ่งกายทางหนึ่งไม่ได้จำเป็นต้องมีวิหารธรรมแต่ว่าวิหารธรรมหรือเครื่องอยู่ในโยมมันเหมือนบ้านเนี่ย แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะบางคนชอบบ้านหลังใหญ่ๆกว้างๆบางคนชอบห้องที่พอเหมาะเล็กๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นบางคนเลือกเลือกที่ที่ที่อยู่แล้วสบาย ในอริบทที่ต่างกันออกไปบางคนเนี่ยหนูคนนั้นที่ ทุบขาเลือกทุบไปแล้วตอนนี้เลือกไปอยู่ที่ไหนแทนล่ะ เลือกอยู่ที่ไหนแล้วบอกบอกหลวงพ่อสิ เปลี่ยนที่อยู่อยู่ตรงไหนแทนกระดิกเท้า กระดิกเท้าใช่ไหม กระดิกเท้าเหรอ แถวเนี้ยเมื่อกี้ทุบกันเป็นแถวแถวเลย ทั้งแถวเลยเนี่ย บางคนเขาก็เลือกนะโยมนี่เลือกเลือกเช็ดปากก็ได้นะ เช็ดปากเป็นวิหารธรรมนะคือเลือกอริยบทย่อยนะที่กายเคลื่อนไหวเห็นไหมจำเป็นต้องมีแล้วแต่ใครจะเลือกตรงไหนบางคนก็จงใจ ที่จะกลัวว่ามันจะเผลอหาที่รู้สึกบางคนก็ที่หลวงพ่อสังเกตนะหลายคนเลือกที่ต่างกันบางคนก็หาที่แตะนิ้วนิดๆนึง เพื่อกันมันเผลอพอรู้สึกตัวแตะๆเบาๆแต่บางคนพอพอแตะบ่อยๆเข้ามันจะเผลอเพลินนะจะเผลอเผลอแตะแทนก็รู้รู้เท่าทันนะว่ามันกำลังเผลอบางคนก็ไปสังเกตนะบางคนก็ไปชอบทุบๆทุบๆหัวเข่าเพื่อเขย่าธาตุรู้หรือปลุกธาตุรู้บางคนก็ไปตบตบตบ แถวหน้าแข้งแถวอะไรต่างๆนะแล้วแต่บางคนบางคนก็คอยไปจ้องอยู่แถวลมหายใจ แต่ต้องระวังนะแต่ละส่วนเนี่ยมันสามารถจะเผลอเพลินได้ วิหารธรรมเนี่ยนั้นเลือกที่ที่ที่พอเหมาะแล้วรู้สึกว่าตรงไหนที่มันอยู่แล้วสบาย อยู่แล้วสบายแล้วก็พอเหมาะตั้งแต่ละคนไม่เหมือนกันหลวงพ่อถึงเปรียบเมื่อเปรียบเทียบเหมือนบ้านบางคนชอบหลังใหญ่บางคนชอบหลังกลางบางคนชอบหลังเล็กอย่างนี้บางคนชอบหน้าต่างโปร่งๆบางคนชอบหมายความว่าบางคนนี่ชอบอารมณ์โปร่งๆบางคนชอบที่อยู่ที่แบบ กระชับกระชับหน่อยหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นบางคนชอบบ้านที่ทึบๆไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยวอย่างนี้เป็นต้นเลือกวิหารธรรมที่เป็นเครื่องอยู่ของแต่ละคนเอาในสติปัฏฐานสี่นะโยม ในสติปัฏฐานสี่เฉพาะในฐานกายต้องเยอะแยะเลยนะอริยบทใหญ่อริยบทย่อยอานาปานสติสูตรในหมวดธาตุสี่ใช่ไหมบางคนก็ใช้อานาปานสติก็ได้วิหารธรรมนี่เลือกเอาตามสบาย นะบางคนพวกที่ดูจิตเนี่ยอาศัยอาการของจิตเป็นสิ่งถูกรู้เป็นวิหารธรรมก็ได้นะ แต่ว่าบางทีก็ต้องอาศัยกายเนี่ยเป็น background เป็น backup อยู่เบื้องหลังบ้างเพราะว่าจิตมันเบามันไม่มีตัวตนเวลาของเบาไม่มีตัวตนถ้าไปเพ่งใส่มาดูมันมากมันจะเบอเบอแล้วมันจะลอยแต่สำคัญถ้าพวกที่ดูจิตแม่นยำเวลารู้ว่ามันเบาๆมันเบอเบอ คือมันไม่ตั้งมั่นถ้ารู้ปั๊บจิตจะกลับมาตั้งมั่นเหมือนกัน ฉะนั้นหลวงพ่อย้ำนะวิหารธรรมนี่จำเป็นแต่เลือกเอาสิ่งที่เหมาะกับอัธยาศัยหรือเหมาะกับแต่ละสถานการณ์เห็นไหมเหมาะกับจริงๆถึงมีคำว่าอริยบทสัปปายะ คำว่าสัปปายะเนี่ยอริยบทมันสัปปายะเวลานี้อริยบทอะไรไม่เหมือนกันแล้วทีนี้ไม่มีสคริปต์ตายตัวตอนเช้าแบบหนึ่งกลางวันแบบหนึ่งตอนเย็นแบบหนึ่งกลางคืนแบบหนึ่งอยู่สถานที่นี้แบบหนึ่งบางที่เหมาะกับการนั่งอยู่ในที่จำกัดบางที่เหมาะกับการออกไปเดินไม่เอาไหมบางที่เหมาะกับการขยับตัวอย่างนี้บางที่เหมาะกับการตั้งหลักเลือกเอานะเลือกเอาแต่จำเป็นต้องมีวิหารธรรม
กราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะเออทำไมการเริ่มนั่งสมาธิส่วนใหญ่จึงต้องเอาเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้ายจะกลับกันได้หรือไม่เจ้าคะ
หลวงพ่อก็ สงสัยคนที่ถามเนี่ยมากแต่ว่าตอนนี้นั่งอยู่ที่นี่หรือเปล่า นั่งอยู่ที่นี่ไหมตอนนี้ นั่งอยู่หรือโยม ตอนนี้เอาขาอะไรทับขาอะไรอยู่ล่ะ เอามืออะไรทับมืออะไรอยู่ล่ะ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ย ปัจจุบันเนี้ยนั่งเอาเอาอะไรทับอยู่ ไม่ได้ทับเลยแล้วมีสมาธิไหมตอนนี้ มีอ้าว แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับขากับมือล่ะ เพราะเราเนี่ยชอบเข้าใจผิดเนี่ยเนี่ยเขาเข้าไปงมงาย เป็นศิลปตะปามาสงมงายงมงายในข้อวัดปฏิบัติ ในศีลพจน์ว่าต้องทำท่านี้ต้องทำท่าเห็นเรียกว่าการปฏิบัติเห็นไหมสมาธิเนี่ยเป็นเป็นอาการของจิตเป็นกิริยาของจิตไม่ได้เกี่ยวกับกิริยาของกายเลยไม่งั้นพระเจ้าบอกทำให้เสมอกันในทุกอิริยาบถได้อย่างไรล่ะในยืนเดินนั่งนอนจริงไหม แล้วทำไมยืนนี่แล้วขาไหนทับขาไหนอยู่เวลายืนขาขวาทับขาซ้ายแต่เวลายืนโยมเราไม่เมื่อยเรายืนสมาธิอย่างนั้นเห็นไหมเพราะเราไร้เดียงสาเกินไป ไร้เดียงสาเกินไปอย่าไปติดรูปแบบนะ แล้วก็ไปเพ่งโทษว่าคนนี้นั่งไม่ถูกเอาขาวางไม่ถูกเอามือวางไม่ถูกอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยโยมไปกันใหญ่เลยปฏิไปเพ่งโทษเขานี่เป็นอาหารหล่อเลี้ยงอาสวะของเราเองเลยทีนี้ดีไม่ดีไปตกภูมิต่ำกว่านั้นอีกไม่ได้เกี่ยวกับท่าทางนะสมาธิเป็นกิริยาของจิตที่ตั้งมั่นอยู่กับรู้ทำได้เสมอกันในทุกอิริยาบถงั้นจะมีสติปัฏฐานสี่ให้เป็นสัมมาให้เป็นสัมมาสมาธิหมายความว่าอย่างนี้นะ ในสมาธิพละเนี่ยในอินทรีย์ห้าพละห้านะสำหรับเอาพวกที่อินทรีย์แก่กล้าหรือเคยฟังคำว่าอินทรีย์ห้าพละห้าฟังไว้ด้วยนะ ในสมาธิพละพลังของสมาธิเนี่ยอาศัยสติปัฏฐานสี่เป็นนิมิตของสัมมาสมาธิหรือสมาธิพละตัวนี้ทำให้เกิดปัญญาพละมันสมส่วนกับสมาธิพละเห็นไหม รู้สึกไหมว่าสติปัฏฐานสี่มันมีเต็มไปหมดเลย ไม่จำเป็นว่าต้องขาซ้ายทับขวาขวามือซ้ายทับมือขวาไม่ได้เกี่ยวเลยโยมแต่มันเป็นนิมิตของสมาธิพละได้โดยอาศัยสิ่งต่างๆอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยลมหายใจธาตุเวทนาหรืออาการของจิตเป็นสิ่งถูกรู้ได้หมดเลยแล้วจิตตั้งมั่นอยู่ก็รู้ได้ใจที่เป็นกลางอันนี้ต่างหากที่เรียกว่าสัมมาสมาธินะฮะไม่ได้ว่าขาซ้ายทับขวาขวามือซ้ายทับมือขวา นะ อย่าได้เดียงสานะไม่เอานะไม่เอาฉลาดหน่อยให้ว่าบอกหลวงพ่อขึ้นต้นตั้งแต่ตอนสอนแล้วว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาของปัญญาชน ต้องมีปัญญานะมันเกี่ยวไหมโยม ทำไมพวกฆราวาสที่เขาบรรลุธรรมเข้าสู่ อะไรอะกระแสพระบุคคลเนี่ยโดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่ชุดนู้นชุดนี้เขาก็บรรลุได้นั่งท่าไหนเขาก็บรรลุได้ทำไมล่ะ มันเกี่ยวกับท่าทางไหมไม่ได้เกี่ยวกับท่าทางนะ แล้วพวกที่เข้าพระโสดาบันเนี่ยเขาเรียกว่า